ต้องยืนแต่เดียวแบบนี้
โยคะเป็นกีฬาที่แนะนำให้เล่นได้ทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เด็กจนถึงสูงวัย สำหรับเด็กๆยิ่งเล่นยิ่งดี มาดู 5 เหตุผลที่คุณจะต้องเปลี่ยนใจว่าไปลูกไปเล่นโยคะกัน โยคะแต่ละท่าทำให้กล้ามเนื้อมือเท้าแขนขาลำตัว มีประสิทธิภาพแถมช่วยให้การเคลื่อนไหวร่างกายต่างๆเนี่ยสัมพันธ์กับการทรงตัวที่ดี
เราจะตั้งมือ
โยคะช่วยให้อวัยวะภายในของเด็กๆทำงานแข็งแรงเลือดไหลเวียนดีขับถ่ายสะดวกแข็งแรงเขาจึงไม่ป่วยง่าย เวลาเล่นโยคะเด็กจะมีสมาธิจดจ่ออยู่กับการเล่นโยคะ เพราะฉะนั้นเป็นการฝึกสมาธิที่ดีค่ะ
โยคะตั้งภูเขา ตัวเต้นตรงหัวแล้วก็เอาลงมาทำสมาธิ โยคะตั้งเต่า
สังเกตไหมคะ แต่ละท่าเนี่ยมีชื่อแล้วก็ท่าก็จะสอดคล้องกับชื่อนั้นๆ มันเป็นการส่งเสริมจินตนาการของเด็กค่ะ
กระต่ายนอนหลับ โยคะท่าตก
เมื่อเด็กๆผ่อนคลายจากการเล่นโยคะ อารมณ์ก็จะดี นี่เป็นอีกข้อดีหนึ่งของโยคะค่ะข้อ